มาพบกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ช่องของเราก็พาท่านผู้ชมมาชม ไผ่ปักกิ่งนะครับนะครับมันจะเป็นอะไรอย่างไงบ้างไปชมครับ ไผ่นี้ใช้เวลาปลูกสองปีนะครับท่านผู้ชมครับอ่า ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ หน่อใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่ นะครับ นี่หน่อเขานะครับ ใหญ่ขนาดไหนดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม อ่าดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ก็ แม้ว่าถ้าเราไปทำเป็นแกงหน่อไม้หรือซุปหน่อไม้ อ่าหน่อไม้แห้งหรืออย่างไรก็คงจะนะครับ อุดมสมบูรณ์ดีมากครับท่านผู้ชมครับ ที่สวนรองศาสตราจารย์ประจวบประเสริฐสังเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอไทรโยคนะครับนะ เราก็พาท่านผู้ชมมาชมนะวันนี้เจ้าของสวนภูมิใจนำเสนอ นะครับ นี่ หน่อเขาขนาดเล็กนะครับ ที่ยังไม่เจริญเติบโตมากนะครับ ถ้าโตมากๆแล้วจะเป็นอะไรอย่างไงนะครับ ผมนี้เลยครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับจะเป็นต้นใหญ่ในอนาคต นะ แล้วก็ข้ามมาอีกนะครับที่ อีกกอหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ใหญ่โตมโหฬาร นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นไผ่ที่ใช้เวลาปลูกแค่สองปีนะครับ นะครับ นี่ยังหน่อยังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็อีกหน่อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเราภูมิใจนำเสนอขออภัยอาจจะไปไวๆเพราะว่าช่วงนี้มี ฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆด้วยนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นหน่อที่สวยงาม นะครับ นี่ก็คือ ไผ่ปักกิ่งครับท่านผู้ชมครับ อ่านำเสนอต่อท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ พื้นที่ก็ สมบูรณ์ดีนะครับ อยู่บนภูเขานะครับ อยู่บนภูเขาที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับอ่า นี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์นี่ก็เป็นความหวังอันหนึ่งนะครับ เป็นผลงานของ <coughs> คนที่ <coughs> คิดพัฒนาอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยเลยครับท่านผู้ชมครับ <coughs> นอกจากนี้เรายังมีของแถมอีกนะครับท่านผู้ชม นะครับแถวๆนี้ก็เป็นเห็ดครับ ไม่รู้เห็ดอะไร แต่ว่าเป็นเห็ดเล็กๆนะครับ ที่เกิดขึ้นอย่างสวยงามทีเดียว นะครับอ้าวสำหรับวันนี้เรื่อง ไผ่ปักกิ่งก็คงจะใช้เวลาพบกับท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ